หน้า ของคนไข้นะครับ คนไข้ก็แบกขาออกหน่อยนะครับอ่า แล้วก็เอาขาเกี่ยวเกี่ยวกันไว้ครับเกี่ยว ขาเกี่ยวกันไว้นะครับขาเกี่ยวกันไว้ เกี่ยวกันได้ไหมเออเกี่ยว ขาเกี่ยวกันไว้ครับขาเกี่ยวกัน
ได้ได้
ขาเกี่ยวกันไว้อย่างนี้เกี่ยวกันไว้อ่ะอ่า
ไอ้ทำอยู่ท่านี้ได้
อ่ะ
ท่านั้นคุณล็อกคอก็ไม่ได้ นี่แล้วก็ค่อยแหงนไป ค่อยๆเบาๆไปเก็บไปได้นี่ก็ได้ในต้นคอก็ล็อก ไม่ต้องไปกระตุกอะไร ไหมผ่านนะ ได้
ลั่นไหมครับลั่นไหม
แต่บอกให้ท่าค่อยๆลงไปอย่ายืด
ค่อยๆยืด
กระชาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นค่อยๆลงไปยืดยืด
อ่ะยืดยืด ลั่นไหมครับลั่นไหม ลั่นไหมลั่นไหม ค่อยๆยืดค่อยๆยืดไม่ไม่ต้อง อย่าไปกระตุกครับ ครับเหมือนยืดยืดเส้นนะครับเหมือนยืดเส้นอย่างเงี้ย อ่าต่อไปเรามาทำที่พื้นกันครับเราทำท่าพม่ากัน เอาเอาลงลงหน่อย พี่ช่วยช่วยยกหน่อย ขาขาพี่ อ่ะ แบบนอนลงที่พื้นครับ เอานอนลงนอนลงแบบนอนลง ใครยังไม่ได้ทำทำนะครับ